ครับวันนี้ผมมาที่วัดพระแท่นดงรัง อำเภอ ท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็เป็นวัดตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับ วันนี้มาแนะนำเคล็ดลับเรื่องของการไปตามวัดนะ อยากให้จากประสบการณ์ที่ผมคือผมจะนั่งสมาธิมานานมากเลยนะครับ กว่า สี่สิบ ปีแล้วรับรู้เรื่องที่นี้เป็นสุดยอด ถ้าใครทำได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสนะครับ แนะนำเคล็ดลับอย่างคือให้ไปนั่งในโบสถ์นะครับ ทุกที่นะครับ โบสถ์เนี่ยมันจะมีสิ่งดีๆเป็นมงคลกับชีวิต เราไปนั่งสมาธิแล้วกำหนดจิตไปที่องค์พระประธานนะครับ แล้วก็นั่งเงียบๆทำบุญเสร็จแล้วก็ไปนั่งหรือก่อนทำบุญก็ได้นะครับ นะไม่ต้องรีบร้อนนะครับนะมันจะได้ผลแล้วก็แรงบุญถวายให้กับ พระประธานนะครับ แล้วมาที่ตัวท่านเองหรือเทวดาของท่านด้วยนะครับ ก็ให้ ญาติพี่น้องก็แล้วแต่นะครับ นี่คือการขอพรที่ดีที่สุดในโบสถ์นะครับ ลองไปทำดูนะฮะแล้วมาได้ผลจริงๆ เพราะว่าสมาธิเนี่ยมันจะมีพลังนะ ตัวของท่านนี่แหละที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น สิ่งสำคัญเรื่องของที่พระพุทธองค์ได้บอกไว้นะครับ คือการทำสมาธินะครับศีลสมาธิปัญญา เราไปทำดูนะครับ